อาหารที่ว่าดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าเป็นโรคไตต้องระมัดระวัง สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมง ในคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะพูดถึงอาหารที่ว่าดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าเป็นโรคไตต้องระมัดระวัง เพราะว่าเมื่อไตเสื่อมนะคะ ยิ่งไตระยะ 3 มีขึ้นไป การที่จะขับพวกแร่ธาตุต่างๆ ทั้งโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส จะทำได้ไม่ค่อยดี ซึ่งคนที่เป็นโรคไตนะคะ ยิ่งระยะท้ายๆ ก็จะเจอปัญหาในเรื่องของแร่ธาตุในเลือดที่มันไม่สมดุล มันสูงหรือมันคั่งได้ จึงต้องระมัดระวังอาหารที่แฝงด้วยแร่ธาตุต่างๆ เหล่านี้ค่ะ 1. อะโวคาโด อุดมไปด้วยไขมันดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ปริมาณโพแทสเซียมสูงถึง 485 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ดังนั้นคนที่เป็นโรคไตนะคะ ควรที่จะเน้นทานผลไม้กลุ่มที่โพแทสเซียมต่ำจะดีกว่า เช่น แอปเปิลเขียว องุ่นเขียว สาลี่ เป็นต้นค่ะ 2. ขนมปังโฮลวีต มีไฟเบอร์ที่ดีต่อสุขภาพลำไส้ของเรานะคะ เพราะว่าทำจากข้าวสาลีเต็มเมล็ด และนั่นแหละค่ะ จึงทำให้มีแร่ธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นถ้าคนที่เป็นโรคไตนะคะ อยากจะทานกลุ่มขนมปัง แนะนำเป็นขนมปังแผ่นขาวจะดีที่สุดค่ะ 3 ก็คือข้าวกล้องนะคะ ก็เป็นธัญพืชที่เต็มเมล็ดทำให้มีปริมาณโพแทสเซียมฟอสฟอรัสที่สูงกว่าข้าวขาว ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยคนที่เป็นโรคไตนะคะ ทานข้าวขาวจะดีกว่า เพราะว่าข้าวนะคะ เราจะทานเป็นอาหารหลักๆอยู่ทุกวัน เราจะคุมแร่ธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัสได้ดีกว่าค่ะ 4. ผลิตภัณฑ์จากนมวัว นมเป็นแหล่งโปรตีนและแร่ธาตุที่ดี ซึ่งรวมถึงแร่ธาตุโพแทสเซียมและก็ฟอสฟอรัสด้วย แร่ธาตุกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะสูง ดังนั้นนะคะสำหรับนมวัวผู้ป่วยโรคไตไม่ควรที่จะดื่มมากจนเกินไป หรือสำหรับไตระยะท้ายๆแล้วควรเลี่ยงการทานก็จะดีค่ะ 5. อัลมอนด์มีทั้งโปรตีนและก็ไฟเบอร์ที่สูง รวมถึงมีแร่ธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงด้วยเช่นกัน ซึ่งอัลมอนด์นะคะก็จะไม่เหมาะกับโรคไตที่ต้องดูแลจำกัดปริมาณโปรตีน แล้วก็ต้องดูแลควบคุมในเรื่องของแร่ธาตุต่างๆในเลือดด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ